คุณเคยสังเกตไหมคะ ว่าในโซเชียลเราน่ะจะมีเพื่อนบางคนที่มี Facebook มี IG แต่ไม่เคยแชร์เรื่องส่วนตัวเลย แบบเข้าไปดูแล้วเงียบมาก เหมือนบ้านที่มีไฟ แต่ไม่มีใครเปิดหน้าต่างให้เห็นข้างในเลย แล้วเคยสงสัยไหมว่า คนแบบนี้เขาเป็นคนแบบไหนกัน จริงๆ แล้วคนที่ไม่ค่อยโพสต์ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้แปลกนะคะ นักจิตวิทยาบอกว่า เขาอาจเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวสูง งานวิจัยหลายอย่างพบว่าคนที่เปิดเผยตัวเองน้อย มักรู้สึกสบายใจกว่า ถ้าเก็บเรื่องต่างๆ ไว้กับตัวเอง พูดง่ายๆ คือ ยิ่งแชร์น้อย เขายิ่งรู้สึกว่าควบคุมชีวิตได้มากขึ้น บางคนก็เป็น introvert ค่ะ แต่ไม่ใช่แบบเก็บตัวสุดๆ แค่เป็นคนที่ประมวลผลเยอะ คิดเยอะ เลยรู้สึกว่าการโพสต์อะไรลงไป ให้คนทั้งโลกเห็นมันเหนื่อยเกินไป เขาเลยใช้โซเชียลแบบเงียบๆ สังเกตคนอื่นมากกว่า อีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจคือ คนที่มั่นใจในตัวเองสูง เขารู้สึกว่าไม่ได้ต้องการยอดไลค์หรือคอมเมนต์มาเป็นตัววัดคุณค่า ไม่แชร์ก็ไม่เป็นไร ชีวิตจริงโอเคก็พอแล้ว ซึ่งงานวิจัยก็ยืนยันเลยค่ะ ว่าคนที่มั่นใจมากๆ มักแชร์ชีวิตน้อยกว่าคนทั่วไปจริง ๆ บางคนก็มีประสบการณ์ไม่ดี เช่น เคยโพสต์แล้วโดนดราม่า โดนตีความผิด จนสมองเรียนรู้ว่าโพสต์น้อยปลอดภัยกว่า เลยเลือกที่จะอยู่เงียบๆตั้งแต่ตอนนั้น และก็มีคนอีกกลุ่มที่เป็นสายมินิมอล ใช้โซเชียลเท่าที่จำเป็น ไม่อยากทิ้งข้อมูลส่วนตัวไว้เต็มอินเทอร์เน็ต เลยไม่แชร์อะไรเลย สิ่งสำคัญคือ คนที่ไม่โพสต์ส่วนตัวไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีอะไรในใจหรือไม่สนใจใครนะคะ หลายคนแค่อยากมีพื้นที่ของตัวเอง และอยากแยกโลกออนไลน์ออกจากชีวิตจริงชัดเจนเท่านั้นเอง สุดท้ายที่เราอยากชวนคิดคือ อย่าเพิ่งตัดสินใครจากโซเชียล เพราะสิ่งที่เราเห็นบนหน้าจอมันเป็นแค่เศษเล็กๆ ของตัวตนแต่ละคนเท่านั้น คนที่เงียบอาจกำลังสบายดีแบบของเขาเอง หรืออาจแค่รู้สึกว่าเรื่องบางอย่างควรอยู่ในวงคนที่ไว้ใจเท่านั้น การอยู่ร่วมกันแบบเข้าใจพื้นที่ของกันและกันทำให้ความสัมพันธ์เบาสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ ว่าแต่ว่าคุณใช้โซเชียลมีเดียกันแบบไหนคะ มาคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ